ดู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 หลาน งูสิงใหญ่มันรู้มันติดอะไร พันเหล่าอ้าวเหล่าอ้าวอยู่โห งูสิงหรืองูอะไรวะ มันใช่งูสิงไหมพ่อ โอ้ยไม่ใช่งูสิงหรอกอันนี้มันเป็นงูอันนั้น งูอะไรลูกหลาน ดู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  ดู
ที่ไหน
นี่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 มาดูพ่อดูไม่ใช่งูสิงพ่อ
อยู่ไส
นี่นี่มันติดอะไร ดูดูดู ติดอวนหรือติดอะไร ดูดูดูนะน่ะน่ะ น่ะ อุ้ย ใช่งูสิงไหมพ่อ
แค่บินขนาดอยู่นี่
เออ น่ะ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 โอ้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 
เอองูสิงแหละงูสิงแหละ
งูสิงป่ะ
งูสิง
อ๋องูสิงก็ปล่อย
ปล่อยงูยังก็ปล่อยไปล่ะ
ก็ปล่อยมันไปมันติดอ่ะ ดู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 กัน เอ้ย
เอาไม้มาคมออกคนมัน
มาช่วย ไอ้สิงทุกคนช่วยไอ้สิงเด้
ไม่งามไม่งามมาแล้วไม่งามคำพ่อ
อ ช่วยไอ้สิงมันไปติดด่างตอนแม่กินข้าวเห็น อุ้ยรีบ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 ดูลูกหลาน ช่วยช่วยช่วยไม่ทำอะไรลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เขามาติดด่างเขามาติดด่าง
เออ
อ้าว
ได้ละ
เนี่ยกำลังข้างในอ่ะ
ตัวอยู่สาย
กำลังปูกำลังจะช่วยไอ้สิง <laughs> อุ้ย ช่วยไอ้สิงติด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 ระวัง
<laughs> เอ้ยเนี่ย
ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ดู ดูออกให้
เอ้ย ดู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  ไว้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 
มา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 
มาติด ติดอวนติดอวน มันก็เจ็บเจ็บแล้ว
สิขาบคน
พูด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 
หาย มันเจ็บ
เจ็บพ่อคือบอกเอามีดมาตัดพ่อ มีดมันอันตัดได้อ่ะ
โอ้ไม่มาค้ำไหมผมไม่งามมีบ่
ดูมัน <laughs> ดูปูดูปู <laughs> เน้นหางเน้นหางไว้ สวย คือ
ดูออก เนี่ยเสียหน่อย ว่าจะออกให้
เน้นไว้ก่อน
ตัวเก็บดอก โอ้ยนี่ก็จักบ่อยู่เนาะ
กำลังจะเสร็จนะครับจะตัด สวยออกจากด่าง
โอ้ยเราจะไปหมุนเขาใน
เข้ามาในนี้ติดด่าง ไม่กินข้าวเห็นอยู่งาบงาบงาบเอ้าหัวละเงงละเงงอย่างเนาะวะ ออกได้หรือยัง ตัดอีกตา
มันจุบไหล
ได้แล้ว
เออ
ปู่บอยอันมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่แหละสวยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เลย
นี่ โอ้ดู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  ปล่อยไปเลยพ่อ พูน ปล่อยธรรมชาติไปเลย
มันมัดมือมันมัดมือคออยู่
เจ็บมันเลย อันนั้นมันรัด
มันมัดแน่นนะ
เนี่ย ปล่อยจะไปเลย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป ไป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 
ไปเลยลูกไปเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไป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 
ไปเขาป้าถือไป
ไม่มีใคร อ้าว
ไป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 เขาป้าถือมา
ไป โอ้ยอ้าวไปไป
เอาไป
พูนไปเลยไปเลยลูกไปเลยเข้าไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนไอ้สิงไปแล้ว เจ็บตัวอันนั้นหัด ไปเลยนะคะ ไปเลยลูกไปเลย ไปแล้วลูกหลานไปแล้วนะคะ เมื่อใดก็ลุยด้วยลุยไล่ลุยไล่ไปแล้วพุ่นแหละ น่ไปบัดนี้ รถผมลงคลองไปแล้วลูกหลาน ลืดลัดลืดลัดมาติดอวน บรรยากาศยามแรงๆ ทุกคน กำลังกินข้าวอยู่พอดี <laughs> เจ้าสีใหญ่ไรเนาะว่าสันไอเสือ พี่พ่อ
มีดเนี่ยซื้อไปว่าแม่นบ่
พี่ทางพี่
กำลังกินข้าวอยู่
สำหรับคลิปนี้สิลาลาลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความใครจะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอร่ำรวยตลอดปีตลอดไปจ้า